ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
หลังคาเป็นส่วนประกอบที่สำคัญไม่แพ้กับส่วนอื่นๆในการสร้างบ้าน เพราะหลังคาเป็นปราการด่านแรกที่ป้องกันสมาชิกในบ้านจากแสงแดด ลม และฝน แต่ไม่น่าเชื่อว่าบ้านสร้างใหม่เมื่ออยู่อาศัยไปได้สักพัก กลับมีปัญหาหลังคาตามมามากมาย ซึ่งหลายๆปัญหาที่เกิดขึ้นสามารถป้องกันได้ตั้งแต่การเริ่มสร้างบ้าน หากขาดความเอาใจใส่จากเจ้าของบ้าน เราลองมาดูปัญหาหลังคาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น เพื่อเป็นแนวทางป้องกันไว้ตั้งแต่เริ่ม 1. ปัญหาหลังคารั่ว หลุดปลิว เข้าหน้าฝนที่ไรหลายๆบ้าน มักมีความกังวลใจจากปัญหาหลังคารั่วที่มากับฝน เพราะปัญหาหลังคารั่วนั้นไม่ได้เป็นปัญหาเล็กๆ หากรั่วแล้วนอกจากฝ้าเพดานและเฟอร์นิเจอร์ในบ้านจะเสียหาย ระบบไฟฟ้าก็มีโอกาสลัดวงจร และเป็นอันตรายต่อผู้อยู่อาศัย ปัญหาหลังคารั่วมีสาเหตุส่วนใหญ่มาจากการขาดความชำนาญของช่างติดตั้งหลังคา และวัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน ทำให้เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน จึงเกิดการแตกร้าวและรั่วซึมก่อนเวลาอันควร นอกจากนั้นอีกปัญหาที่สร้างความยุ่งยากไม่แพ้กันคือ หลังคาหลุดปลิวที่มักมาคู่กัน พบมากในช่วงหน้าฝน พายุ โดยสาเหตุหลักมาจากการไม่ได้ใช้อุปกรณ์ยึดกระเบื้องหลังคาเข้ากับโครงหลังคาอย่างถูกต้องนั่นเอง 2. ปัญหาหลังคาแอ่น หลังคาแอ่นเป็นอีกปัญหาที่เกิดจากการผิดพลาดตั้งแต่การออกแบบโครงสร้าง เช่น จำนวนเสาที่มารองรับคาน แปและอาเซไม่เพียงพอ หรือแม้กระทั่งการคำนวณขนาดของเหล็กผิดพลาด ทำให้ผู้รับเหมาสั่งเหล็กที่มีขนาดไม่เต็มมาตรฐานการก่อสร้าง จึงไม่สามารถรองรับน้ำหนักโครงสร้างของหลังคาทั้งหมดได้ ทำให้หลังคาแอ่นในที่สุด ปัญหาหลังคาแอ่นควรป้องกันได้ตั้งแต่ขั้นตอนการออกแบบ โดยเลือกโครงหลังคาที่ได้มาตรฐาน เหล็กเต็ม ทนทาน ไม่เป็นสนิม มากกว่าการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ซึ่งจะทำได้ยาก และมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก 3. ปัญหาหลังคาเบี้ยว หลังคาเบี้ยวสังเกตได้ชัดเจน จากแนวรอนของกระเบื้องหลังคาไม่ได้ระดับตรงกัน ซึ่งเกิดจากฝีมือการติดตั้งของช่างติดตั้งหลังคา ที่วัดระยะอาเสและแปไม่ได้ระดับ รวมถึงการติดตั้งแผ่นกระเบื้องหลังคาซ้อนทับไม่ได้แนว ผืนหลังคาจึงเบี้ยว นอกจากจะไม่สวยงามแล้ว ยังเสี่ยงเจอปัญหารั่วที่ช่วงรอยต่อไม่แนบสนิทตามมา ซึ่งการแก้ไขปัญหาก็ทำได้ยาก ต้องรื้อหลังคามุงใหม่ทั้งผืน เสียทั้งเวลาและค่าใช้จ่ายบานปลาย 4. ปัญหาโครงหลังคาไม่แข็งแรง เสี่ยงทรุด เสี่ยงพัง เมื่อต้องเริ่มทำหลังคา หลายท่านอาจนึกไปถึงรูปทรง กระเบื้องหลังคา รูปรอนสีสัน หากแต่ภายในผืนกระเบื้องสวยงาม ต้องรองรับด้วยโครงหลังคา อันประกอบด้วยหลายๆส่วนได้แก่ แป เชิงชาย จันทัน อเซ ที่ต้องประกอบกันเป็นโครงที่แข็งแรง พร้อมรองรับน้ำหนักกระเบื้องหลังคา ซึ่งหากไม่ได้ถูกออกแบบและคำนวณทั้งขนาดและวัสดุจากผู้เชี่ยวชาญ และใช้ช่างติดตั้งหลังคาที่เชี่ยวชาญแล้ว ก็มีโอกาสที่โครงสร้างหลังคาจะไม่ได้มาตรฐาน รับน้ำหนักไม่ได้ หรือวัสดุไม่ได้คุณภาพ เป็นสนิม ผุ กร่อน จนหลังคาทรุดพังได้ 5. ปัญหาจากการคำนวณวัสดุขาดเหลือ จริงอยู่ที่เราไม่สามารถทราบจำนวนวัสดุมุงที่แน่นอน 100% ได้ หากคำนวณวัสดุไม่เพียงพอ ก็ต้องสั่งเพิ่ม ต้องรอของทำให้เสียเวลา โดยส่วนใหญ่แล้วช่างจะคำนวณประมาณการวัสดุสำรองเผื่อไว้ แต่หากสำรองไว้มากเกินไป งบก็จะบานปลายเกินความจำเป็น และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ